สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีควุฒินาเป้า อยู่ชั้นป .5 เลขที่ 8 วันนี้ผมจะมาทำการทดลองเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของสาร อุปกรณ์ที่เรามีคือ น้ำ เกลือเม็ด น้ำแข็ง และหม้อต้มน้ำร้อน ต่อไปเราไปดูวิธีการ ทดลองกันดีกว่า การทดลองที่ 1 เราจะใส่น้ำลงไปในหม้อต้ม และใส่น้ำแข็ง ลงต่อไป เพื่อดูการละลายของน้ำแข็ง อย่างแรกใส่น้ำ อย่างที่สองใส่น้ำแข็ง แล้วก็รอสักครู่ การทดลองที่ 1 สรุปว่า น้ำแข็งใส่ลงไปในหม้อต้มเมื่อโดนความร้อนจะละลายกลายเป็นน้ำ แต่ถ้าต้มต่อไปน้ำจะระเหยกลายเป็นไอ เราไปดูการทดลองที่ 2 กันเลย การทดลองที่ 2 เราจะเอาเกลือใส่ลงไปในน้ำในกาต้มน้ำในหม้อต้มน้ำเพื่อดูการเปลี่ยนแปลง แล้วคน เมื่อเราต้มไปเรื่อยๆ น้ำจะกลายเป็นน้ำเกลือ และรอให้น้ำจนแห้ง แล้วเกลือก็จะกลับมา น้ำก็จะระเหยกลายเป็นไอ เมื่อน้ำระเหยหมด เราจะเห็นเศษเกลืออยู่ที่หม้อต้ม สรุปผลการทดลอง น้ำแข็งละลายเป็นน้ำ ส่วนน้ำถ้าต้มไปเรื่อยๆ ก็จะกลายเป็นไอ ส่วนเกลือ ใส่ลงไปในน้ำเดือด น้ำจะกลายเป็นไอ ส่วนเกลือจะไปกลายเป็นเกล็ดเกลือ ติดอยู่ที่ก้นหม้อ ต่อไปเราไปดูการตอบคำถามกัน ต่อไปจะมาตอบคำถามครับ อะไรเป็นปัจจัยทำให้น้ำแข็งเกิดการเปลี่ยนสถานะ ผมขอตอบว่า ความร้อนครับ ขอบคุณครับ